ฉุดแย่งลูกค้า โชเฟอร์ตุ๊กตุ๊กกระหน่ำยิง เพื่อนร่วมวินเจ็บสาหัส ตำรวจล็อกตัวทันควัน เกิดเหตุโชเฟอร์รถตุ๊กตุ๊กกระหน่ำยิงกันเอง บริเวณคิวรถตุ๊กตุ๊กข้างสถานีรถไฟ ชุมทางหาดใหญ่ บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน สาเหตุมาจากแย่งผู้โดยสาร รองสารวัตรสอบสวน สภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลา ได้รับแจ้ง เกิดเหตุยิงกันที่บริเวณคิวรถตุ๊กตุ๊กข้างสถานีรถไฟ ชุมทางหาดใหญ่ เขตเทศบาลนครหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ที่เกิดเหตุพบร่าง นายเสา อายุ สี่สิบ ปี โชเฟอร์รถตุ๊กตุ๊ก ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส นอนอยู่ริมถนน ทางขึ้นสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ โดยถูกกระหน่ำยิง ด้วยอาวุธปืนขนาด จุดสามแปด เข้าบริเวณหน้าอก และกลางหลัง เก้า นัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิ มิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่ และทีมแพทย์ฉุกเฉิน โรงพยาบาลหาดใหญ่ รีบปฐมพยาบาลช่วยเหลือ และพาตัวนำส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ เนื่องจากอาการสาหัสเป็นตายเท่ากัน ในขณะที่ตอนเกิดเหตุค่อนข้างวุ่นวาย เพราะมีญาติของคนเจ็บมาโวยวายด้วยความโมโห ที่เห็นนายเสาถูกยิง จนตำรวจต้องกันออกไป ส่วนคนที่ยิงเป็นโชเฟอร์ขับรถตุ๊กๆคิวเดียวกัน ชื่อนายชวลิต อายุ สี่สิบ ปี ได้ถูกเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษ กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ กองบังคับการสอบสวน ภาคเก้า ที่เดินอยู่ในบริเวณเกิดเหตุ ได้เข้าล็อกตัวเอาไว้ได้ พร้อมอาวุธปืนของกลาง จุดสามแปด ที่ใช้ยิง และสนับมือหนึ่งอัน ก่อนที่จะส่งตัวให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.หาดใหญ่ เพื่อไปสอบสวนดำเนินคดี จากการสอบสวนญาติคนเจ็บ และพยานแวดล้อมทราบว่า ทั้งคนยิงและคนเจ็บ มีเหตุบาดหมางกันมาตลอด จากปัญหาแย่งผู้โดยสาร ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าก็ทะเลาะท้าต่อยกันอีกครั้ง และขณะเกิดเหตุเป็นช่วงที่รถไฟเข้าสู่สถานีชุมทางหาดใหญ่พอดี โดยในเสากำลังเดินไปรอผู้โดยสารบริเวณทางออกสถานีรถไฟ และถูกนายชวลิตเดินตามมา และใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงไม่ยั้ง ถึงสองโม่จำนวนเก้านัด จนในเสาล้มฟุบลงกับพื้น ส่วนนายชวลิตหลังก่อเหตุก็ยังยืนอยู่ใกล้ๆ และถูกดาบตำรวจสุวิทย์ฉวยจังหวะล็อกตัวไว้ได้